สวัสดีครับผมเพื่อนๆสหายสายกระพงบ่อทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เวลาก็ บ่ายโมงจะบ่ายโมงแล้วเที่ยงสี่เที่ยงห้าสิบ ก็เพิ่งจะออกจากบ่อบุฟเฟ่มานะวันนี้ก็ไปเก็บตกมาที่บ่อบ่อหนึ่งนะครับ ปลาไม่กัดเลยครับเงียบกริบทั้งบ่อนะครึ่งวันปลาน่าจะขึ้นประมาณไม่ถึงสิบตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแวะที่บ่อตกปลาลูกศรเหมือนเดิมนะ บ่อประจำของเรานะครับผมดูว่าครึ่งวันบ่ายเนี่ยเราจะมีผลงานที่บ่อตกปลาลูกศรหรือเปล่านะครับก็ไปลุ้นกันครับผมเดี๋ยวกำลังเดินทางน่าจะถึงสักบ่ายโมงนิดๆไปกันครับ บ่ายโมงพอดีครับ ถึงบ่อแล้วนะ เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าบริการกันก่อน แม่ บอกแม่เก็บตังค์ไหม
บ่อไหนอะ
ไม่มีตังค์
ฮะ
บ่อใหญ่แล้วเฮ้ยบ่อเล็กแล้วกัน
เอาไหน
บ่อเล็กบ่อเล็ก
เอาบ่อเล็ก พี่ท็อปได้ไปห้าตัวแล้ว พี่ท็อปห้าตัวเต้แล้วสี่ตัวมั้งแล้วปลายสองถ้าถ้าอะไรแถวๆนั้นอะ
ก็ตัวหนึ่งพอ อันนี้ปลาช่อนลุยสวน
อืมอาจจะได้หลายตัวก็ได้ อาจจะได้หลายตัวก็ได้
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ไม่ได้แวะก่อน <laughs> คาใจไม่โดนปลาก็เลยคาใจ
แล้ว แล้วขึ้นมากี่ตัวแล้วล่ะ
น่าจะ
ของเธออ่ะ
ของผมเหรอ
อ่า
<laughs> ยังนะครับ
ว้า คนรูปหล่อทำไมปลาไม่มาดมเลย
<laughs> เงียบกริบ
เดี๋ยวนี้ปลามัน ปลามันโหดเกินอ่ะมันกินน้ำเช้าเป็น
เข้าจ้ะ
มันเหมือนการแข่งขันมันสูงพยายามคัดปลาที่ค่อนข้างจะแข็งแรง
เดือดตอนเช้านะครับ
พร้อมพร้อมบวกอะนะ
เช้าเดือดแล้วก็เงียบเลย
ผมว่าน้ำเดือดแม่งเงียบแบบสุดติ่งกระดิ่งฮีโร่เกินเหตุ
ใช่ใช่
ถามมาน้ำเดือดด้วยเหรอครับ มามาวันเมื่อวานมา
มา
ได้กี่ตัวครับ
เมื่อวานได้แปดตัว
โอ้
แต่มีคนได้สิบเก้า
อืม
บางคนเป็นสิบเลยอะ
เมื่อวานก็เดือดนะครับตอนเช้าเนาะ
ใช่
เมื่อผมนั่งบ่อใหญ่ เกือบไม่รอด
ว่าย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  มาตัวกันเด
จริงจริงจริงป๋า
้ เอาไปหมื่นนึงรุ่นเดิม เอาตระกูลเดิมให้ด้วย
เหมือนเดิมด้วยเหรอ
มีขึ้นไหมผมมามีขึ้นไหม
ฮะ
มีขึ้นไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
กะไม่บอกใครเนี่ยมาเนี่ย จับสายได้แล้วโก ลองเปลี่ยนที่ใหม่บ้างเนาะ
ใช่ใช่ผมก็อยากเปลี่ยนไง
แต่เราก็มาบ่อเดิม
สุดท้ายก็มาตายรัง
ท่านหนาว
โดนแล้วครับ ขอบคุณครับมานะ ครับผม น่าจะไม่เข้าปากเนี่ย <laughs>
เพิ่งตื่นมั้งเนี่ย
ปลาเพิ่งจะตื่น
เดียวเลยอะ
ปลาก็แข็งแข็ง ไม่ยอมสักที นั่นไงว่าแล้ว
โหไปดิ
ขอบคุณขอบคุณครับนะ รอดจนได้ สปาย นี่ตกข้างๆรอดแล้ว ก็ที่นี่นะครับบ่อตกปลาลูกศรมี บริการทำ ปลาด้วยนะครับผมทำกับข้าวนะ เราก็จะไปสั่ง วันนี้ก็จะเป็นเมนู ปลากระพงลุยสวนนะครับผม
ทำอะไรคะ
อ่าลุยสวนครับ
ลุยสวน
ครับ
ชื่ออะไรคะ
โต้งครับผม
ค่ะ พี่โต้ง
ครับ
ลุยสวนนะทำเนี่ยทำทำปกติจ้ะ
นี่ครับผม
ของพี่โต้ง
แล้วก็ได้แล้วปลาทำ กระพงลุยสวน นี่ก็ <laughs> ระหว่างรอก็หาแต้มเพิ่มนะครับเผื่อจะโดนสักตัวนะ ตอนนี้บ่ายสามก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ ก็นี่ครับผมเสร็จแล้วนะนี่สำหรับ บ่อตกปลาลูกศรนะครับผมก็สำหรับนาๆท่านไหนก็มาตกปลาที่นี่นะครับมีบริการอะไรบ้างครับพี่เจน
อ่า บริการทำปลาเมนูกลับบ้านนะคะ อันนี้นะคะที่เราต้องสั่งจะเป็นปลาลุยสวนนะคะ
นี่ครับผมปลาลุยสวนอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ
อ่า
ห่อกลับบ้านนะ
เมนู เมนูกลับบ้านอยู่นี่นะ
อ่าเนี่ยนะครับผม นี่นะครับผมนี่เมนูละร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็ประมาณนี้
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผมก็ตอนนี้สี่โมงเย็น <laughs> รอดมาหนึ่งแต้มนะครับสำหรับบ่อตกปลาลูกศรวันนี้เก็บตกช่วงบ่ายเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปแห้วมา <laughs> ที่บ่อบ่อหนึ่งนะแล้วก็ ต้องย้ายมาที่บ่อเดิมนะครับกลับมาตายรังนะเขาเรียก <laughs> ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำปลากระพงลุยสวนกลับบ้านไปทานที่บ้านนะก็ทริปนี้ก็ยังไงก็ฝากนาๆด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมก็ขอบคุณมากๆยังไงก็ทริปหน้าเราจะไปลุยอะไรกัน <laughs> ก็ฝากติดตามไว้นะครับผมทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ